วันนี้จะมาสอนวิธีต่อนะครับ จาก control นะครับ control ตัวนี้ยี่สิบสี่โวลต์ พันวัตต์นะครับ จะมาต่อเข้ากับมอเตอร์นะครับ แล้วก็ต่อเข้าเบรกเกอร์นะครับ เกอร์แล้วมาที่แบตเตอรี่นะครับ มาดูกันเลยนะฮะ ดูฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นมอเตอร์นะครับ ดูสายไฟนะฮะ นี่จะเป็นออกจากมอเตอร์นะครับ สายไฟมันจะมีสองสายนะครับ เป็นมอเตอร์ ดี ซี นะครับ ตัวนี้ห้าร้อยวัตต์นะครับยี่สิบสี่โวลต์นะครับ ตัว control นะครับ จะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็น ยี่สิบสี่โวลต์พันวัตต์นะครับ ผมเอาต้องเอา control มันเยอะๆกว่านะครับ มันจะได้ไม่ร้อนนะครับ มาดูสายไฟที่ต่อนะครับ ส่วนต่อเข้ามอเตอร์นะครับ มันจะมี สายนี้นะครับ สีเหลือง เหลือง เหลืองน้ำเงินนะครับ จะเข้ากับมอเตอร์นะครับ ส่วนสายสีแดง แดงดำนะครับ จะเป็นบวกลบนะครับ ดำเป็นลบ แดงเป็นบวกนะครับ เข้ามาที่เบรกเกอร์นะครับ เบรกเกอร์ก็จะเข้ามาที่ ต่อเข้าแบตนะครับ แบตเตอรี่เรานะฮะ แล้วก็เสียบเข้าไปนะครับ ผมจะทำเป็นตัว เสียบ ตัวนี้นะครับ ที เอ็กซ์ หกสิบ นะครับ มันจะดีกว่าจะแน่นหนานะครับ ส่วนสายพวกนี้ผมตัดผมไม่ได้ใช้นะครับ มาดูที่ใช้งานนะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟเบรกนะครับ เวลาเราเบรก ไฟจะติดนะครับ จะเป็นสายดำแดงนะครับ แล้วก็มาที่ไฟไฟหน้านะครับ ไฟติดตลอดก็ดำแดงนะครับ แต่ว่าผมตัดอันนี้ออกไปแล้วนะครับ แต่ว่ามันจะมี ระบุระบุไว้อยู่นะครับ ส่วน มาดูต่อไปนะครับ สายดำเหลืองนะครับ ก็จะเป็น ตัวนี้นะครับ ต่อเข้าเบรกนะครับ นี่นะครับ นี่ฮะ ต่อเข้าเบรกนี่ครับ เวลาเราเบรกนะครับ มันก็จะติดนะครับ มันจะติดแล้วก็จะตัด มันจะ on นะครับ ตอนนี้มัน off อยู่นะครับ พอเราเบรกปุ๊บมันจะ on นะครับ ก็จะต่อเข้าสายนี้นะครับ ส่วน ส่วนดำเหลืองนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นเป็นสายเบรกนะครับ สวิตช์เบรกนะครับ แล้วก็จะมีคันเร่งนะครับ ตัวคันเร่งตัวนี้นะฮะ คันเร่งตัวนี้นะครับ จะมีสามสายนะครับ สามสายแล้วก็จะมี ตัวนี้นะฮะ สามสาย จะมีดำ เขียวแดงนะครับ สามสายนะครับ ก็จะมีดำเขียวแดงนะครับ ตาม ตาม เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเหมือนกันนะครับ สายเหมือนกัน ส่วน สายตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ สวิตช์นะครับ หรือว่ากุญแจนั่นเองนะฮะ ก็จะเป็น แดงน้ำเงินนะครับแดงน้ำเงินนะครับ ต่อสายไหนก็ได้ครับแดงน้ำเงินนะครับ ก็จะมีแค่นี้นะฮะแล้วก็จะมี ไฟโซ่อยู่ตรงนี้นะครับสามสายสองสายนี้นะฮะ แดงจะเป็น แดงต้องต่อเข้าสายน้ำเงินนะครับ น้ำเงินต้องต่อเข้าสีเหลืองนะครับ สายเขาให้มาแบบนี้นะฮะ ต้องต่อให้ถูกนะครับ มันก็จะมีแค่นี้นะครับวิธีต่อง่ายๆนะครับไม่ยาก นะครับ ก็ ตรงนี้สายมอเตอร์นะครับ สายมอเตอร์ผมก็ขึ้นมานี่นะครับ นี่สายมอเตอร์นะครับสายมอเตอร์จะมาเข้าตรงนี้นะฮะ มันจะมีสายสีเหลือง น้ำเงินนะครับ ผมก็จะเข้ามา ก็เสียบเข้าไปเลยนะครับ ตึ๊บนี่นะฮะแค่นี้นะครับส่วนสวิตช์นี้นะครับผมก็ต่อเข้าเบรกเกอร์นะครับไว้ปิดเปิดนะครับ แล้วตัวนี้ก็ จะเอาไปเข้ากับแบตนะครับ แค่นี้ก็ใช้ได้นะครับ ทีนี้จะมาต่อสาย สายเบรกกันนะครับ นี่นะครับ สายเบรกนะครับจะมีสองเส้นนะครับ สองเส้นนะครับดำแดงนะครับต่อสายไหนก็ได้ ส่วนอีกฝั่งก็เบรกหลังเบรกหน้านะครับก็สองเส้นนะครับจะให้ต่อถ้าจะต่อก็ต้องต่อเข้ากันแบบนี้นะฮะ ต่อแบบนี้นะครับดำเข้าดำแดงเข้าแดงนะครับ ก็ติดไปเลยนะครับทั้งสองฝั่งเหมือนกันนะฮะ แล้วก็จะมาต่อ แค่นี้นะฮะ ส่วนสายเบส เรียบร้อยไม่มีอะไรนะครับ เหลือแต่ ตอนนี้ก็ หมดแล้วนะครับ แค่เก็บสายอย่างเดียว เก็บสายเอาแบตมาใส่นะ ตอนนี้ กำลังจะใส่แบตนะครับ แบตก็จะวางไว้ตรงนี้นะฮะ วางไว้ตรงนี้ตรงนี้ก็จะยกใส่อ่ะตอนนี้กำลังจะยกแบตนี่ใส่นะครับ ต้องคว่ำหน้าลงนี้นะครับ คว่ำหน้าลง วางตรงนี้นะครับ มันก็จะเข้าล็อกมันพอดี เข้าล็อกมันพอดีนะครับนี่นะฮะ ได้แล้วก็ ใส่รัดเลยนะครับ รัดไว้ เพื่อความแน่นหนา ไม่ให้มันหลุดนะครับเวลารถวิ่ง นะครับผม รัดสองเส้นนะครับ หน้าหลัง โอเค นี่คือเสร็จแล้วสิ้นนะครับ แล้วก็จะมาเสียบ ปลั๊กเลยนะครับเสียบเข้าไปนะฮะ ปึ๊บแค่นี้นะครับจบเลย สามารถเปิดสวิตช์ได้นะครับเปิดปึ๊บ
นี่ครับส
เปิดเลยนะครับเปิดลงไปนะครับแล้วก็มาเปิด กุญแจนะครับจะมีไฟโซนะครับเปิดกุญแจปึ๊บ ไฟโซแล้วครับ ทีนี้ก็สามารถบิดได้เลยนะ บิดได้เลยนะครับ อ่า แบบนี้ก็ได้ นี่อะไร ฟางควันดำแน่ รถและรถยังไม่ใหม่อยู่เลยควันดำ โอ้โห ดับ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  นี่เขาถ่ายต้องถ่ายให้เห็นล้อนี่นี่เห็นไหมเนี่ย ต้องต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้ ถ่ายให้เห็นล้อเนี่ยเท่ๆ เห็นวิวด้วยไง วิวทุ่งนาสวยไหม วิวสวย ขับรถวิ่งไปข้างหน้า ยอดมากครับมาเที่ยววันนี้มาเที่ยวกับวันเสาร์วันเสาร์วันหยุดเสาร์อาทิตย์ หยุดสองวัน ขับรถมาเที่ยวครับน้อง อ่าใช่
ข้างหน้าห้องนึงข้างหลังห้อง
ถูกมันต้องเป็นอย่างนั้น อ่าเอาตูดด้วยก็มีต้องล้อก็มีอ่ะ
เออเออ
มีให้ครบอ่ะ
อยู่กับตรงล้ออ่ะ อันนี้ก็แบบไทยข้างหลัง
มอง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  เลยมองเข้าป่าเลยกู วิ่งเข้าป่าเลยอ่ะ เดี๋ยวจะเข้าป่า เลย แรงเกิน โอ้โห ถอยเว้ย แบตแบตยังไม่ลงเลยไม่ตกสักนิดเลยอ่ะ ขับจนเหนื่อยแล้วเนี่ย วิ่งไม่รู้จะวิ่งไปไหนแล้วเนี่ย เดี๋ยววิ่งพาวิ่งทางลูกรังด้วยเนี่ย พาวิ่งทางลูกรังให้สุดทางเลยอ่ะไม่รู้ไปไหนอ่ะนะ
นู่นนู่น
นะ
นู่นมันมีทางไปของ
เดี๋ยวลงคลองเหรอ
ต้องไป
เข้าทำแล้ว อยากไปเลย พากันตากแดด เล่นแดดทั้งวันเลยเนี่ย เรื่อยอ่ะ กับรถคันนี้นะครับ มันพาไปได้ทุกที่นะครับ บอกให้ เช้ายันยันบ่ายอ่ะ
ไม่รู้ค่ะ
ป่าเปล่า มอไซค์อะไรไปมาทั้งวันวะ เล่นแดดเนี่ย ออกพุ่งเหมือนเดิมครับผม เหมือนเดิมครับ ลอยครับ แดดหมด เที่ยว ทันแล้ว <laughs> เขย่าอ่ะ รถไถนาไง ถนนรถไถนาวิ่ง โอ้โห ตับไตไส้พุงหายหมดครับพี่น้อง เออ ด้วย
ทุ่งนาอีกแล้ววันนี้
งานเหมือนเดิมครับ มันนกอยู่ตรงนั้นนะ ร้อนแดดด้วย เดี๋ยวจะเข้าร่มทันที เย็นมาก สงสารรถมากเลยเขย่าบุ๊บบุ๊บบุ๊บเลย มันไม่เหมือนแล้วถนนคอนกรีตครับพี่น้องครับเย็นแล้วเว้ย ร้อนมาก พาไปทุกที่ครับคันนี้ ภูมิใจนะฮะ มันพาไปได้ครับ พาเข้าป่าก็ได้ครับทางลูกรังก็ไปได้ฮะ
ไปได้หมด
ไปได้หมดครับมาดูนกดูหนูนกก็ไม่วิ่งหนีก็ไม่มีเสียงดังนะฮะ รถมันเงียบครับ หาจับนกได้สบาย
นะดูฮะโอ้โหวิวสวยเลยครับสุดยอดฮะ ดูครับ มาถึงป่านะครับวันนี้ฮะ ป่าก็ไปได้ครับเข้าเมืองก็เข้าได้ฮะรถรถคันนี้ นะ ไปได้หมดนะฮะ ดูวิวสวยมาก คนถ่ายก็โอ้โหโอเคเลยครับสุดยอดครับเห็นทั้งตัวครับเป็นไงฮะ ใครขับก็หล่อนะครับ หล่อครับคันนี้มีแต่คนมองนะครับไปจอดที่ไหนคนก็มองครับมันแปลกมันแปลกก็ไม่รู้นะเจอคนหล่อไหมครับ <laughs> อาจจะเจอคนหล่อนะครับนั่งรถมากันเลยเท่นะครับ เพราะนั่งอยู่ในป่ายังเท่เลยครับไม่ต้องเข้าเมืองอยู่ในป่านะครับดูดูฮะไม่ต้องไม่ได้ใช้โดรนนะฮะใช้มือคนถ่ายนะครับ ได้วิวไปหมดฮะ ตอนนี้วิ่งถ่ายวิวอย่างเดียวครับ เพราะว่ารถเราไม่ต้องใช้น้ำมันนะฮะไม่ต้องเปลืองน้ำมันนะฮะ
เปลืองแค่ตังค์
ตังค์ก็ไม่ค่อยเปลืองช่วงนี้ มีแต่ตังค์ไว้หาซื้อน้ำกินนะฮะ พกตังค์ซื้อน้ำกินอย่างเดียวนะครับน้ำมันไม่ต้องเติมนะครับแบตเตอรี่เติมเต็มแล้วฮะเติมแค่ห้าบาทครับวิ่งได้ทั้งวันนะครับบอกได้เลยครับวิ่งได้ทั้งวันนะฮะ วิ่งได้ทั้งวัน ไม่สวยแต่ดูดีนะฮะบอกได้เลย ขี่ได้สบายน้ำหนักเบาฮะบอกได้เลยฮะน้ำหนักเบายกให้ดูได้ฮะ จับยกได้นะ ฮะเห็นไหมครับ ไม่หนักครับ ยกได้ครับสบายมาก แต่ว่า รับน้ำหนักเยอะครับยกได้ครับ อืมไม่ธรรมดาครับเรื่องเรื่องความแรงนะครับเดี๋ยวผมกดไว้ฮะ เห็นไหมฮะ อ่าครับ อ่า นี่ เห็นไหมครับโอ้โหเป็นหลุมเลยครับ นะครับ สุดยอดไหมฮะ <laughs> เป็นหลุมเลยครับ
ตากล้องโคตรลงทุนเลยครับ
แต่กล้องนี่ต้องโอ้โหจ้องเข้าไปเลยฮะลงหลุมไปเลยฮะ สุดยอดมากครับ สุดยอดฮะ สุดยอดความแรงฮะ โอ้โหเป็นหลุมไปเลยฮะ ไม่ธรรมดาครับ สุดยอดฮะ นี้เราจะกลับห้องขี้เกียจกลับครับก็ไปเรื่อยๆอ่ะ
ถ่ายคลิปทั้งที
ถ่ายคลิปทั้งทีถ่ายทั้งวันเลยวันนี้
ใช่
กว่าจะแบตหมดแบตไม่หมดสักทีครับยังเหลือเหมือนเดิมครับมาดูก็ได้ครับขี่ทั้งวันแล้วนะ นี่นะฮะ ครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมไฟเนี่ย ไม่มองไม่เห็น เนี่ยครับไฟเต็มนะฮะ ไฟเต็มไฟเต็ม ไฟเต็มไม่รู้อยู่ไหน <laughs> นะครับนี่ก็มีทุ่งมีนาเหมือนเดิมนะฮะ ไปเอาไปต่อ
เป็นไม่ถึงยัง
ยางดิ ไม่ยาง เผายางเล่นเนี่ย
จะไปต่อ
ก่อนกัน